ขายดี
มังกรด่างมันแก้ว
วันนี้มาชมต้นลิ้นมังกรด่างกันนะคะ ต้นสวยๆเลยนะคะ อันนี้เขาจะใช้ ขุยมะพร้าวในการปลูกเนาะ ใช้ดินด้วยไหมคะ
ข้างล่างจะเป็นดินค่ะดินผสมขุยมะพร้าว
ดินผสมขุยมะพร้าวนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ อยู่เลี้ยงง่ายนะคะ นี่ค่ะ ชอบแดดลำไร หรือว่าแดดจัดก็ได้นะคะ สวยๆเลยนะคะนี่ การให้น้ำก็วันละครั้งนะคะ